เขาบ้างครับไหลของเขามาเจ้าบอลมาแม็กที่หนึ่งระวังกันด้วยเปิดติดเข้ามาช่วงนี้ระวังกัน
เยี่ยม แบงค์
ระวังกัน
ดันขึ้น
ไอ้เกม
เข้า
มาสูงเลย
ยิงงี้เหรอ
ในโอ้โห
ดันหาที่สูงเลยนะอย่า
โดนแย่งกันช่วงนี้
เอาใหม่นะ
สิ่งที่ก็คือคิวครับ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ไงเขา ไอ้น้องมันพยายาม
เฮ้ยของเขาไม่ใช่ของเรา
โลครับขึ้นมาลูกที่เจ้าบอลล้มลง
แย่งน้ำเขาไม่ได้
ไป
ชิดไว้ชิดไว้ชิดไว้แบงค์ชิดไว้ชิดไว้เลย
อย่าห่างอย่าห่าง วันหลังน้ำมาจากบ้าน
โอได้โอได้โอพามาน้องพามาพามาพามา ยืนอย่างนี้ไม่ได้
เข้ามาจ่ายมาทางขวา
ระวังนะไม่ต้องเติมเยอะไม่ต้องเติมเยอะนี่ล้อนี่
กล้องเปิดติดแล้ว
นั่นแหละ แจ๋วน้องแจ๋วแจ๋วแจ๋ว คนเดียวคนเดียวครับคนเดียว
โอ้โหเอาไว้ครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นการสกัดแต่ไม่ได้ส่งเข้ามาสกัดฮะ หาใช้ตลาด มาดูหนังสองครับทางด้าน อู่ตงครับกับ samurai ครับเป็นเกมรุกที่อู่ตงเคลียร์ทิ้งไม่ดีครับ
ออกเลยออกเลย
samurai ลองยิงไกลโอ้โหไม่ทันครับ แหวกไม่ผ่านครับตรงนี้ยังได้ครับหยอดย้อยป่าปลายมือครับทางด้านเจ้าโอ
ทำให้กว้างทำให้กว้างไอ้น้อง ทำให้กว้างทำให้กว้างทำยังไงทำยังไง
ปัดลูกนี้โดนขวางทิ้งเลยทีเดียวตอนนี้
ทำยังไงทำยังไง
เป็นเจ้ามอสครับจ่ายคืนมาเพชรเป็นตั๊กออกมาเพชร ตั้งใหม่ที่ตั๊กเบลครับตั๊กเบล
อ่านให้ถึงเลยบูมอ่านให้ถึงเลยอ่ะ
ออกมาซ้ายครับอยู่ที่
สารมาอ่านให้ถึงเลย
เจ้ามอสครับ
เยี่ยมไอ้น้องเยี่ยมมาก เยี่ยมระวังระวังโทษ
เพชร
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะ
พี่เขาด้วยโทษพี่เขาด้วยโทษพี่เขาด้วย
ตั๊กเบลครับ
โทษด้วย
ซัดเข้าในโอ้โหดูไปไปต่อจิ้ม
เข้าคนหนึ่งครับเข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
ต้องยิงติดโอ้โหประตูออกมาอีกวันนี้ ออกมาบล็อกไม่ทันครับ
เฮ้ยให้เสียงกันหน่อย
มาที่ทางด้านเจ้าเพชรครับตั้งกันใหม่ที่ทางด้านเจ้าดิ
เอาเราไม่ยอมรับเจ้าของเขาเว้ย
นลองเปิด
ออกเลยออกดิ
จอเจ้าโอ้โหเจ้า ไม่จบมาที่
ช้าได้บูมช้าได้ไอ้น้อง
โอ้โหเป็นเลสซิ่งครับจ่ายให้กับทางด้านเจ้ากองยิงเข้าไปครับที่คุณรัฐไปชนะยังจับไปก็ต่อให้
เนี่ยลูกอย่างเงี้ยมันต้อง
แต่กีฬาของครับเจ้ากล้องครับ
แล้วลูกแบบนี้
มีการจดหมายเลขให้ด้วยนะฮะ28นะครับ
ยิงไม่เข้าไป
คืนมาลูกนี้อยู่ที่หมายเลข10เหนือตลาดครับ
ชิดไว้ชิดไว้น้องใจเย็นเย็นไว้เย็นไว้
ประตูในส่วนของ ชื่อกันนะ
อดทนเข้าไว้เกมรับ
ในส่วนของแฟนก่อนครับ
เออ ไปได้ช้าได้ช้าได้น้องอดทนเข้าไว้เกมรับอ่ะ นั่นแหละทำให้กว้างทำให้กว้างทำยังไงกว้างอ่ะ โอไปแล้วโอไปแล้ว
ในตลาดนี่อยู่ที่6 นะ
มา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 ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่เป็นไรน้องไม่ต้องไปเสียดายบอลปล่อยไปเลย
ชนะ 1เสมอ 1นะฮะ อยู่ที่5 นะครับสโมสรครับชนะ 1เสมอ 1เช่นกันนะฮะ
เอาใหม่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 ครับเอาใหม่
เปิดไปกล้องบีบหนึ่งคนยังไง
ช่วยหน่อยพี่ต้อมช่วยหน่อยหน้า102แล้วน่ะ
คนเดียวครับเยี่ยมเก่งเอาเก่ง เอาหน่อยครับเอาหน่อยเอาหน่อยน้องเอาหน่อยตัดได้ตัดครับตัดได้ตัด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว เยี่ยมแบงค์ จบเลยจบ เยี่ยม
แค่นั้นเอง บอกมึงแล้วบอกมึงแค่นั้นเองพวกมึงเล่น
เยี่ยมมากเลยน้อง เลยเลยเลย ใช้เสียงเปล่า เสียงใช่เปล่า
เยี่ยมบูม ชิดไว้ชิดไว้อย่ายืนห่างครับอย่ายืนห่าง
หักตัวเลยทุกคนทุกคนช่วยกันก่อนเร็วนิดเดียว
เดี๋ยวเอาให้หมดน้องเอาให้หมด
เย็นไว้เย็นไว้
ช้าได้บูมช้าได้เพื่อนยังไม่พร้อม
เดี๋ยว
เอ๊ะ
เยี่ยมแบงค์เยี่ยม
ตัวหลังตัวหลังครับตัวหลัง
แล้วก็คุณสองครับลูกหนักครับเรียบร้อยครับจนได้ครับ
โอ้ ออกเลยโอ้เยี่ยมนั่นแหละไอ้น้องแค่นั้นเอง
ตีขึ้นมาโดนตั้งประตูโทษเลยครับ ดูบอกว่าวันนี้
คนเดียวครับคนเดียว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 
นะ เดี๋ยวที่โตโต้แล้ว ต้องเปลี่ยนโตโต้มาช่วยฮะ
ทำไม
ห่างพอแค่นั้นจบ
มันยังไม่จบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่น้องเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ถ่ายวีดีโออยู่ ยังไม่จบ เออมึงกลับไปไหนก็ไปเถอะ
ช้าได้ระวัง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 
พอเสร็จออกไม่ได้เหรอ มึงออกไปข้างนอกไงมึงก็ไม่ตื่นอ่ะ
บอกเยอะๆบูมบอกเยอะๆ เยี่ยม
เยี่ยม
การลูกตายเปลี่ยนตัวนะครับ
มันจะถึงกี่โมงอ่ะ
เปลี่ยนตัวเดี๋ยวน้อง
เป็นตัว
แซมไปแซม
เรื่องมันถามก็ได้
อย่าเยอะๆนะน้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก
แล้วบอกข้างหลังมันหมดแล้ว
มันรอเยี่ยมแค่นั้นแหละครับแค่นั้นเองเอาหน่อยแซมเอาหน่อย
แซมถือไว้ถือไว้แซมถือไว้ เยี่ยม ยืดมายืดมายืดมาเลยยืดมาเลยยืดออกมาเลย
ทำให้กว้างทำให้กว้างทำยังไงครับ
อะไร
ก็กว้างก็กว้างโอได้
กูไม่ได้บอกให้มึงออกเอง
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวมึงก็ออกไปข้างนอกอยู่แล้ว เมื่อคืนมึงออกไปเลย เห็นไหมถ่ายวิดีโออยู่
ไม่พลิกใส่เลยล่ะ
มันต้องเป็นประตูลูกนี้โอ้โห
โอ้ เอาไหมเอาไหมถอยหน่อยหน้า102แล้วถอยหน่อยต้องเกกลางมา
เยี่ยมครับคนเดียวคนเดียวครับคนเดียว โอ้คนเดียวน้องคนเดียว นั่นแหละแซมแค่นั้นหลังเข้าครับหลังเข้า
ไม่ฟาวเล่นต่อไปไม่ฟาวเล่นต่อไป เอาดิไอ้
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ แซมดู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 ใครบ้างเอาเลยน้องใครบ้าง
ไปเอฟแซม
เอาดิ แซมได้แซมได้
แซมหาช่องเลย
เต็ม
เยี่ยม
โอ้
เอฟเยี่ยม
เดี๋ยวบอย
ขอได้ต้อม
บอยไปแทงต้อมให้ไอ้เนี่ย
ไม่ให้นี่แทนให้นี่แทนต้อม อย่าให้แทนไอ้ต้อมให้ออกมาข้างนะ
เดี๋ยวลูกแต่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวช้าช้าช้าแป๊บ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 
แป๊บหรอก
เดี๋ยวลูกตายบอย ลงไปเอ้ยเกียร์ต้อมออกตึงมาเล่นตรงนี้ให้โอเข้าไปดันกลางจบ เดี๋ยวให้ไอ้ต๋องยืนหน้า
ตามมาเร็วตามมาดีเลยกลางมา
การลูกตายเปลี่ยนตัวนะครับผม แม่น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 ชัวร์ๆแค่นั้นครับ ยังไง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 
เดิน
เอาครับเอา ด้าน เป็นตัวครับ
เปลี่ยนเอาไว้ต้อม
เดี๋ยวคน
เปลี่ยน
มันจะมีเวลาเยอะ
ฝ่าวเนาะฝ่าวไปนวดเนาะอยากนวดแล้ว
เป็นจังสี่คนเนี่ย
ไม่
ตามเกมเลยไหม
ได้
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว บอยเปลี่ยนตัวเลย
ต้อม
โอ้เข้าไปยืนกลางแทนต้อม
โอ้ดูประตูก่อนครับดูประตูก่อนครับแหมจังหวะเข้าชาร์จจังหวะนี้ครับ
เข้ามารับช่วย
ไม่ไหวแล้วบอกนะ
ประตูโดน
พี่อ๋องช่วยพี่อ๋อง
ที่ข้อเท้าครับแม่
ไม่ไหวยกมือนะ
ดีนะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะใจเย็นนะดีขึ้นแล้วก็รีบ
เอานะบอยนะ
อย่ายืนห่างนะบอยนะอย่ายืนห่าง
นั่นแหละครับ ผลักมาเข้าไปฮะไม่ถึงเท้าจับแล้วทุ่ม
ประคองเฉยๆโอ้ประคองเฉยๆประคองเฉยๆน้องประคองเฉยนั่นแหละแค่นั้นเอง
นะเดี๋ยวเราให้คลิปแดกตีนนะครับแล้วเราก็จะ ขับขาหนึ่งที แล้วก็ขับขาอีกทีเป็นทีก็โอเคช้ากันแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอยจบได้จบ แบงค์ออกเลยแบงค์ เก่งไอ้น้องยังไงยังไง แค่นั้นเอง ตั้งใหม่ตั้งใหม่ช้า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 
บอย บอยอย่าออกบอลหน้าแคบดิออกกว้างมาดิ ถ้าเขาบีบมาสองตัวแล้วอ่ะอย่าไปออกอย่างนั้นเดี๋ยวโดนชง
เปลี่ยนบ่ บอยจะเปลี่ยนไป บอยง่ายบอยไอ้น้อง
เราสองตัวลอยแล้วเอ้ย
เยี่ยมมาก บอกง่ายๆดีวะ
เฮ้ยอย่าสูงเกินไปดิช่วยด้วย
บอยอย่าล็อกบอยอย่าล็อกอย่าล็อกบอยออกเลยอย่าล็อกนะจังหวะสองไปเล่น
บอยเอาใหม่บอยเอาใหม่เอาใหม่เก่งเก่งยังไงเก่งยังไงยังไง แค่นั้นเองจบ ทุ่ม ดีดีดี
ขึงไว้ขึงไว้เร็ว ปล่อย
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ง่ายง่าย ช่วยกันช่วยกันอีกนิดเดียวเว้ย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นช้าเลยช้าเลย
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ย ชัวร์นะบูมชัวร์นะชัวร์ชัวร์ ออกเลยออกเลยออก
ออก ช้าช้าช้าปล่อยเลยปล่อยกระทุ่มปล่อยเลย
เอก เอ็ดเอ็ดเอ็ดช้าช้าช้าเอ็ด เออ
เยี่ยม
ไม่ช้าบอลได้เปรียบอยู่ เขาได้หนีมาหน้าดี
ถอยมาแล้ว อย่าลอยอย่าลอยอย่าลอย เข้าตัวเดียวเข้าตัวเดียวพอ
มาคนหนึ่งมาคนเดียวมาคนเดียวมาคนหนึ่ง คนเดียวคนเดียว ชิดเลยชิดเลยบอยบอยบอยชิด เออ ชิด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  ชิดเลยบอย
เดี๋ยวเอา
เล่นบอลครับเล่นบอลเล่นบอล
เอสถอยมาถอยมาเอสถอยมา
ถอยมาถอยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียแล้วบีบเลย
นั่นแหละนั่นแหละพ่อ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 
ใจเย็นโอมใจเย็นเย็นเย็น
พ่อโอมโอมพ่อ ช้าไว้ไอ้น้องชัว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 
บังหน่อยบังเลยดิ
บอยบอยสวยบอยเยี่ยม
เยี่ยม เห็นไหมตรงกลางเอฟดีเลยตรงกลางเลยเอฟดีเลยตรงกลางหน่อย
คนเดียวครับคนเดียว
ออกเลยจาน
แบงค์ช้าไว้มึงอ่ะดูเพื่อนหน่อยเฮ้ยดูเพื่อนหน่อยเจ็บไหมน่ะ
น้ำน้ำน้ำ น้ำหน่อยเร็ว
เฮ้ย ไอ้เก่งได้สามลูกนี่ได้อะไร
เอาไปเล่นเอาไป
ยิงดิยิงดิ โอ้โห หมดแล้วน้องหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว แบงค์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  หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว แซมทำยังไงแซมทำยังไงกว้างๆไอ้น้อง
คนเดียวคนเดียวเก่งน้องระวัง อย่าปล่อยนะปล่อยไม่ได้นะ
อย่าปล่อยนะถ้าปล่อยขึ้นหลุดนะ
ปล่อยแจ็คไม่ได้แล้วแจ็คส่องเลยนะ
เอสช่วยบีบหน่อยเอสช่วยบีบเขาหน่อย
เอช่วยเบียดหน่อยโอลงได้ลงช่วยได้ช่วยเลยโอ
ฮัลโหล หมอที่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้มันก็อยู่ต่างจังหวัดตอนเนี้ย
ใจเย็นใจเย็นช้าเลยช้าเลย
ไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรที่อะไรไอ้คำชะโนดวะ
เอสถอยดิเอส ไปซุ่มทำไมอ่ะ
อ่า ต้องถามมันก่อนเพราะมันกลับพรุ่งนี้นะ
เยี่ยม
อ่าได้ได้
ถอยถอยเลย
มาครับคนเดียวคนเดียวคนเดียว
อ่า
สวยเอส
บอยบอยมาบอย
ปล่อยเอสไว้ปล่อยเอสไว้
เอสเอาหน่อยเอสเอสเอส
เอสหน่อยเอสเอสช่วยการหน่อยเอสช่วยเยอะหน่อย เฮ้ยง่ายไปเอาไป
เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ได้5-5
เอาหน่อยนิดๆหน่อยเก่ง
เก่งเล่นเก่งเล่น ทุกคนถอยไปเลยเก่งเล่นเลย แถวสองรอด้วย สองรอด้วยเอสสองรอด้วย ด้านในตัวขยับเข้าไปเลยบอยเดินหน้าไปหน่อย
เยี่ยมครับ ยอด เยี่ยมไปน้อง
พวกไม่ยอมรับตัวเอง
mark ตัว mark ตัว mark ตัว
เก่งเลย เอส ดันสูงเลยช่วยไล่เลย
ดัน ตามเลยรับเลยรับเลย ปล่อยเลย
เอสออกมาออกมานี่ออกมานี่เอสมานี่เลย ทุ่มครับ
มาตัวเอ้ยตัวหลังตัวหลังไอ้แบงค์ ออกเลยเยี่ยม เอาเลยเอาเลย
เข้าเข้าเข้า เออ ลูกเดียว เฮ้ยหลังเฮ้ย
หลังเลยระวังหลังเลย โอ้โหอะไรวะ เฮ้ย ง่ายเลยวะ ไป บอลไม่มีอะไรเลยโอ้ย
มาเอาใหม่
อะไรวะเดียวเองอ่ะ